ชัยวุฒิ บรรณวัฒน์นะครับ ตอนนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากนะครับอดีตเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ และที่สำคัญก็คือเคยเป็น นิสิตเก่าอยู่ที่นี่ ผมมีวันนี้ได้ก็ต้องเรียนว่า ก็คณะวิศวกรรมศาสตร์หรือวิศวะจุฬาของเรานี่แหละ นะครับมีส่วน เป็นเบ้าหลอมให้ผมมาเป็นทุกวันนี้ได้ ผมเข้ามาเป็นนิสิตเมื่อปี 2019 ครับรหัส 19 ครับ 36 ปีที่แล้ว นะครับซึ่งก็ ยาวนานพอสมควรนะครับ ทุกครั้งที่กลับมา คณะของเราก็มีความอบอุ่นและนึกถึงวันเก่าๆสมัยที่ ผมเข้ามาเรียนนั้นสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้ระบบ entrance นะครับสมัยนั้นเขาเรียกอย่างนั้น สอบครั้งเดียวตัดสินไปเลย เมื่อได้มีโอกาสติดวิศวะจุฬาสมัยนั้นก็ดีใจมากเพราะผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ เมื่อได้มีโอกาสเข้ามาติดที่นี่ก็ดีใจ แล้วก็สมกับที่ดีใจครับได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่นี่4 ปี ผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความที่สุขที่สุดในชีวิตนะครับเพราะว่าชีวิตของการเป็นนิสิตนักศึกษานั้น นอกจากการรับผิดชอบในเรื่องการศึกษาแล้วอย่างอื่นความรับผิดชอบด้านอื่นก็ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดขอย้ำตรงนี้นะโดยเฉพาะเมื่อได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในคณะวิศวะ ในสิ่งแวดล้อมที่พวกเราชาววิศวะทั้งหลายโดยเฉพาะวิศวะจุฬาของเราเนี่ย ซึ่งยืนยงกันมาอยู่หลายสิบปีจนปัจจุบันนี้เป็น100 ปีแล้วเนี่ย เรามีระบบเรามีโมเดลเรามีวัฒนธรรมเรามีรูปแบบของพวกเรากันเอง ซึ่งพวกเราชาววิศวะจุฬาสีเลือดหมูทั้งหลายรู้ดี นะครับ ระบบโซตัสนะครับซึ่งเป็นเบ้าหลอมให้หลายคนประสบความสำเร็จใน อนาคตต่อมารวมทั้งผมคนหนึ่งนะครับผมเองในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ย เวลาอภิปรายหรือพูด ท่านอดีตนายกหรือหัวหน้าพรรคเนี่ยจะบอกได้เลยว่าคนคนนี้คือวิศวกร เพราะว่าแนวคิดนะครับวิธีคุย หรือวิธีในการแนะนำอะไรทั้งหลายเนี่ย เขาบอกว่าผมก็ถามเขาว่าพ่อรู้ได้ไงว่าเป็นวิศวกรเขาบอกว่าแนวคิดหรือวิธีพูดของวิศวกรเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น พอวิศวกรเนี่ยจะคิดอย่างเป็นระบบ คิดตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนสร้างตึกก็ต้องคิดตั้งแต่ถมดินยันทาสีต้องจบหมดทุกขบวนการไปแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ เราก็มานั่งจับสังเกตตัวเองว่านี่แหละเป็นจริงอย่างที่เขาว่าเรานี่คือสิ่งที่เราได้มาจากคณะวิศวะจุฬาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ และไปถามเพื่อนๆที่คลุกคลีกัน ก็คล้ายกันเกือบจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าหล่อหลอมมาจากโมเดลเดียวกัน คณะของเรานั้นเป็นเบ้าหลอมที่ สร้างคนที่มีศักยภาพ นะครับมีคุณภาพมีจริยธรรมมีความรับผิดชอบนะครับ ให้กับทั้งตนเอง งานของตนเองและกับประเทศ นะครับและแม้แต่องค์กรที่ทุกท่านเข้าไปทำนะครับ ผมเองนั้นได้มีโอกาสใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตธุรกิจชีวิตส่วนตัวและโดยเฉพาะการเมือง มากพอสมควร แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ต้องบอกว่า วิศวะจุฬาเนี่ยแหละครับคือเบ้าที่สำคัญ ที่ทำให้ผมมี ในวันนี้ประสบความสำเร็จในทั้งด้านครอบครัวด้านธุรกิจมาจนถึงการเมืองนะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมก็หวังเราผ่านมาถึง100 ปีแล้ว เรามองไปข้างหน้าในอนาคต100 ปี เราก็คาดหวังครับว่า จากเดิมที่เรามีความ สำเร็จอยู่แล้วเนี่ยเราอยากเห็นเบ้าหลอม ที่สำคัญเบ้านี้เนี่ย สามารถที่จะหลอม คนที่มีคุณภาพ นะครับมีจริยธรรมมีคุณธรรม มีศักยภาพ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการ พัฒนาประเทศ
พัฒนาประเทศต่อไป
นะครับต่อไป นะครับซึ่งคงไม่ได้หมายความแค่วิชาความรู้ซึ่ง คณะของเรานั้นสามารถประสิทธิ์ประสาทได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว หรือบุคลากรนิสิตที่เข้ามาในคณะนี้ก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เราคงต้องประกอบ อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าในเรื่องของการอยู่ร่วมกับผู้อื่น นะครับอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับการคำนึงถึงผู้อื่น นะครับการคำนึงถึงส่วนรวม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจริยธรรมนะครับ
คุณธรรม
การเป็น คนเก่งนั้นต้องคู่กับคน